สำหรับด้านะคะด้ารู้ว่าด้ากำลังทำอะไรอยู่ และด้าอยากจะบอกทุกคนว่าโครงการ Have You Listen ของด้าเนี่ย ด้าได้ก่อตั้งขึ้นมาก่อนที่จะไปเข้าพบกรมสุขภาพจิต และมันเป็นเสียงของหัวใจของด้าที่ด้าอยากทำจริง ๆ เพราะด้ามีประสบการณ์เรื่องสุขภาพจิตจริง ๆ และด้าอยากสานต่อโครงการนี้ ให้ทุกคนได้รู้ว่าเสียงของทุกคนสำคัญ และด้าจะฟังเสียงของทุกคน และด้าก็จะทำโครงการของด้านี้ต่อไปค่ะ
ค่ะ
จะทำให้ดีถึงที่สุด และด้าอยากจะบอกนะคะว่าไม่ว่าเสียงหรือความคิดเห็นของคุณจะเป็นอะไรด้าพร้อมรับฟังค่ะ เพราะว่า I will listen to you.
พี่ปุ้ยจะต้องขออนุญาตท้วงติงเรื่องของคำว่าปลดหรือปลดฟ้าผ่า จริงๆแล้วทางกรมสุขภาพจิตเนี่ยนะคะ ยังไม่ได้แต่งตั้งอะไรอย่างเป็นทางการเลย เป็นการแต่เพียงว่าเราไปพูดคุยกันแล้วก็อยากจะดูซิว่าจะมีอะไรที่สานต่อกันได้
ค่ะ
เพราะว่าอแมนด้าพูดเสมอ ตั้งแต่รู้จักอแมนด้ามา เอางี้นะคะ ตอนแรกพี่ปุ้ยเองเนี่ย พี่ปุ้ยพี่นาก็ยังไม่ได้อินมากอะไม่รู้เธอทำอะไรของเธอทำจริงไม่จริง แต่พอได้อยู่กับเขาใกล้ชิดกับเขามากขึ้น แล้วก็ได้เห็นความมุ่งมั่นของเขา เอ๊ะ เด็กคนนี้ทำจริงแฮะ ทำไมเธอถึงทำมุ่งมั่นขนาดนี้ ก็ได้มารู้เรื่องราวของชีวิตเขา เยอะมาก ก็เลยรู้ว่า อ๋อ เพราะเหตุนี้เองเขามีแรงบันดาลใจของเขา เขาผจญกับอะไรมา เขารู้ปัญหาอะไรมา เพราะมันเกิดขึ้นกับตัวเขาเอง ครอบครัวของเขา เขาทำจริง พอเราเห็นอย่างนี้ปั๊บ จากการที่รับฟังเฉยๆ ก็กลายเป็นอิน พออินขึ้นมาก็บอกว่าด้าด้าเราทำกันเองไม่ได้นะลูก เรื่องพวกนี้มันจะต้องเป็นเรื่องที่ ถูกที่ถูกทางแล้วก็ถูกหลักวิชาการ
ใช่ค่ะ
มันก็จึงเป็นการนำพาไปที่เราไปปรึกษากับทางกรมสุขภาพจิตนะคะ ก็อย่างที่บอกว่ายังไม่ได้แต่งตั้งอะไรเป็นทางการ ทางกองก็ยังไม่ได้รับหนังสือแต่งตั้งอะไรค่ะ ทีมงานของพี่ปุ้ยเนี่ยนะคะ ทีม PR ทีมน้องๆที่ทำงานด้วยกันก็สนิทสนมกันดี แล้วเราก็ได้พูดคุยกันว่าเนี่ยอแมนด้าทำโครงการนี้นะคะ ก็ ทางกรมสุขภาพจิตก็มีคุณหมอที่น่ารักบอกว่าก็ไม่เป็นไรนะ ก็มันเป็นเรื่องที่ดีอ่ะ เราต้องมองว่ามันเป็นเรื่องที่ดีกับสังคม เป็นเรื่องที่ดีกับประเทศชาติของเรา อะไรดีๆอย่างเงี้ย ทำเลยมาช่วยกันทำมันก็มีจุดแค่นี้เอง
จริงๆ ได้อยากจะสานต่อโครงการนะคะ แล้วก็เพจไหนที่กำลังทำเรื่องสุขภาพจิตอยู่ติดต่อด้ามาได้นะคะ ด้าพร้อมที่จะให้ความร่วมมือ 100%ค่ะ
มันไม่ได้หมายความว่าไม่ร่วมงานกันต่อไปนะคะ ทาง กรมสุขภาพจิตเนี่ยก็พร้อมที่จะ support ในพี่ว่าคงไม่ใช่ที่จะไม่ร่วมงานนะทีนี้เราจะบอกว่าเราจะทำประโยชน์ให้กับประเทศชาติ เราต้องการองค์ความรู้เรื่องของการฟังหรือเรื่องของสุขภาพจิต จะไม่ช่วยเหรอคะมันคงเป็นไปไม่ได้ค่ะ
ด้าว่าด้ายังทำหน้าที่ของด้าต่อไปได้ค่ะ ถึงแม้ว่าจะไม่ได้มีตำแหน่งที่เขาให้มา แต่ด้าก็ยังทำหน้าที่ของด้านี้อย่างเต็มร้อย เพราะอย่างที่บอกไปก็คือด้าทำโครงการนี้มาก่อนที่จะไปคุยกับเขา และมันเป็นสิ่งที่ด้าอยากทำออกมาจากใจจริงๆ เพราะฉะนั้นก็จะทำหน้าที่ตรงนี้ให้ดีที่สุดทำต่อไปค่ะ
ค่ะเขาบอกว่าเขาขอทำตามเสียงที่มันอยู่ในหัวใจของเขา เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาไม่ได้มาเพื่อจะเป็นทูตนู่นนี่นั่น วันนี้อแมนด้าเป็นตำแหน่งที่ น่าภาคภูมิใจพอแล้วคือเธอเป็น
มากค่ะ
Miss Universe Thailand ซึ่งมีความรัก ในประเทศชาตินะคะ
ค่ะ
แล้วก็รักทุกๆคนอยากจะส่งพลังให้ทุกๆคนค่ะ